โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CHOKUN Channel นะครับสำหรับในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม zone four กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับ patch ล่าสุดนะครับของทางเกม zone four ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาเนาะก็วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน หก นะครับ ก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ได้อัปเดตเข้ามาในตัวเกม ซึ่งไฮไลท์นะครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับ ชื่อที่ขึ้นด้านซ้ายล่างนี่เลยนะครับ ก็จะเป็นเซต shinobi นะครับ เป็นเซตที่ E ได้เซตแรกนะครับของทาง zone four Extreme เนาะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการเปิดนะครับไข่ของเจ้าตัว shinobi ให้เพื่อนได้ดูกันด้วยนะครับว่า rate การออกเนี่ยมันประมาณไหนเนาะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเปิดไข่กันเนี่ย เดี๋ยวผมพาเพื่อนนะครับไปดูในส่วนของรายละเอียดการอัปเดต patch ล่าสุดนะครับของทางตัวเกม zone four กันก่อนละกันนะครับผม อ่านี่นะครับก็จะเป็นรายละเอียดนะครับการอัป patch วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ ก็จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามาเนาะอย่างแรกเลยนะครับก็จะมีการเพิ่มเงินรางวัลนะครับของแก๊งวอลแล้วก็ปรับเลเวลสูงสุดนะครับจากเดิม สามสิบห้า ให้ไปอยู่ที่เลเวล สี่สิบ นะครับแล้วก็มีการปรับสมดุลชุดใน arcade ใหม่ทั้งหมดนะครับก็คือพวกขอบฟ้าขอบเขียวขอบทองอะไรพวกนี้จะมีการปรับ stat ใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยเขาไม่ได้แจ้งไว้นะผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาไปลงไว้ที่ไหนเนาะแล้วก็นะครับมีการเพิ่มไอเทมระดับ rare เข้ามาในตู้ Deco Machine นะครับก็จะเป็น สอง ตัวนี้เลย สำหรับหน้ากากตัวนี้เนี่ยถือว่า status ค่อนข้างที่จะโหดเหี้ยมเลยนะครับบวก Hit Attack เจ็ดสิบห้า Spe เก้าสิบห้า แล้วก็ cri ห้า cri damage ห้า นะครับ แล้วก็อันนี้ Finger นะครับผมอ่าอันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรเนาะก็จะบวก Spe Attack เอส พี หนึ่งพัน แล้วก็ cri ห้า นะครับ แล้วก็นี่เลยจะเป็นไฮไลท์ของการอัพ patch ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นอ่าเพิ่มไข่สุ่ม shinobi เข้ามาจัดจำหน่ายในร้านค้านะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่ชัวร์นะว่ามันจะอยู่ถาวรหรือเปล่านะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นเนาะว่าเขาจะมีกำหนดการเอาออกตอนไหนเนาะอาจจะเป็นไข่ที่น่าจะอยู่ถาวรนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวพามาดู stat นะครับของอทาง ชุด shinobi นะครับ ซึ่ง shinobi เนี่ยก็จะมีในไข่เนี่ยจะมีอยู่ สอง ระดับนะครับ จะมี unique กับ rare เนาะสำหรับระดับ unique เนี่ยจะ E ไม่ได้นะครับ เอาไว้ใส่เท่เฉยๆนะครับ แล้วก็ status เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่เพื่อนๆสามารถมาดูกันได้เลย สิ่งที่ผมคิดว่าเปิดมาแล้วค่อนข้างที่จะ ขายได้ค่อนข้างที่จะมีราคาเนี่ยก็น่าจะเป็นแหวน นะครับผม แล้วก็ผ้าพันคอ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตอนนี้ราคาท้องตลาดเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นของ rare นะสำหรับของ rare เนี่ยถ้าใส่ครบเก้าส่วนเนี่ยก็จะ E ได้นะครับแล้วก็ skill ตรงนี้เนี่ยแปลว่า skill ที่อยู่ในตัวเราเนี่ยจะเพิ่มไปหนึ่งระดับเนาะอย่างเช่นเราใส่ E บวกแปดเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ shinobi ครบเก้าชิ้นเนี่ย E เราก็จะกลายเป็นบวกเก้าลง D บวกแปดก็กลายเป็นบวกเก้าคือ skill จะเพิ่มไปหนึ่งระดับประมาณนั้นเนาะแล้วก็จะมีชุดระดับ Legend นะครับซึ่งระดับ Legend เนี่ยจะไม่สามารถหาได้จากไข่นะครับในไข่มีแค่ unique กับ rare เนาะถ้าใครอยากใส่ชุดระดับ Legend นะครับก็จะต้องอ่าเดินไปหาด็อกเตอร์นะครับเพื่อเอาอ่าชุดระดับ rare เนี่ยไปทำการอัปเกรดนะครับผมด็อกเตอร์เคก็เดี๋ยวผมพาเดินไปดูแล้วกันนะครับอ่ารายละเอียด status ประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีอีกระดับหนึ่งเป็นระดับสูงสุดนะครับก็คือ Ultimate เนาะก็จะต้องใช้ ชุดระดับ Legend เนี่ยมาผสมที่ด็อกเตอร์นะครับผม แล้วก็จะมีการเพิ่มชุดใน ดี อี Shop เข้ามา แต่ status ก็เหมือนเหมือนเดิม เผลอๆจะ ไม่ค่อยดีเท่าอันเดิมด้วยซ้ำนะครับแต่อาจจะดูเท่กว่าเดิมเนาะอ่ะก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับรายละเอียดการอัป patch ล่าสุดเนาะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าไอชุด shinobi เนี่ยระดับ rare ไอระดับ Legend ระดับ Ultimate เนี่ย มันจะต้องทำยังไงเนาะก็อ่านี้เพื่อนๆหลายๆคนที่เป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยรู้กันหมดแล้วแหละ นะครับผมแต่ถ้าผู้เล่นใหม่คนไหนยังงงเนี่ยก็สามารถที่จะดูได้นะครับนี่เราเดินมาหาด็อกเตอร์นี่นะครับด็อกเตอร์เคเนาะแล้วก็ไปที่ Golden Egg ตรงนี้ นะครับผมเราก็เอากล่อง กล่องผสมเนี่ยมาใส่แล้วก็เอา shinobi มายัดแล้วก็กดอัปเกรดประมาณนี้นะครับซึ่งไอ้กล่องตรงนี้นะครับถามว่าอ้าวหาซื้อได้จากที่ไหนนะครับเราก็หาซื้อได้กับเยเจที่ขายบัตรบัตรแรมให้เรานั่นแหละ นะครับมันมีขายอยู่กล่องละห้าหมื่นมั้งถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวผมขอเดินไปเช็คก่อนผมจำไม่ได้ นะครับผม เนี่ยก็เดินมาซื้อกับนี่เอเจยูกินะครับนี่คนนี้เลยเดินมาซื้อ จะอยู่ เอ่อนี่อันนี้อ่ะอันละห้าหมื่นเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ นะครับผมทีนี้เดี๋ยวเราไปดูใน ดี อี Shop กันนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างเนาะก็จะมีแน่นอนเนี่ยจะเป็นเซตใหม่เข้ามานี่อุ้ยแต่แว่นตานี้ค่อนข้างเท่เลยนะ เอาไปทับโคนหรือว่าเอาไปใส่ได้นะอันนี้ค่อนข้างเท่ เสื้อก็พอได้ กางเกงก็พอได้นะครับ อืมแต่ส่วนตัวผมชอบแว่นตานะแว่นตาเท่ดี นะครับแล้วก็ อ่ามีไข่ shinobi เพิ่มเข้ามานะครับนี่ฟองละ สามพันเก้าร้อย ดี อี นะครับโอ้โหถือว่าค่อนข้างแพงเลยนะตอนแรกผมคิดว่ามันประมาณ สองพันเก้าร้อย เนาะเพราะว่าเห็นพวกเซิร์ฟก่อนๆมันขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย แต่ว่าพอเปิดมาเนี่ยโห สามพันเก้าร้อย เนี่ย คิดหนักเลยว่าจะมาทำคลิปเปิดไข่ดีหรือเปล่านะครับแต่ก็ลองมาเปิดให้เพื่อนๆดูนิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะว่า rate การออกเนี่ยมันประมาณไหนนะครับอันเดี๋ยวผมจะซื้อไปสิบฟองนะเพราะว่าตอนเนี้ยในตัวผมมีอยู่ยี่สิบห้าฟองละ นะครับโอเคก็นี่นะราคาประมาณนี้เลยไม่มีลดนะครับซื้อสิบฟองห้าสิบฟองก็ราคาเท่าเดิม นะครับนอกจากนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาละ อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดกัน นะครับโอเคก็อยู่ในนี้ อ่ะนี่ครับคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดประมาณอ่าสามสิบห้าฟองเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า สามสิบห้าฟองจะได้อะไรบ้างนะครับของข้างในนี่ก็จะมีของระดับแรนะครับแล้วก็ระดับ unique นะครับจะไม่มีระดับ Legend กับ Ultimate เนาะแล้วก็จะมีของพวกนี้นะครับเป็นของที่แบบรางวัลปลอบใจอะ่ะแต่ว่าไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะคือผนึก ผนึกอะไม่มีแต่มีอันนี้เข้ามานะครับเพิ่มเข้ามา เพิ่มเข้ามาใหม่เนาะก็จะเป็น สุ่มแก้วนะครับมีโอกาสสุ่ม บวกห้าถึงบวกสิบเลยนะเออถือว่า โอ้ค่อนข้างโหดเลยแล้วก็อันนี้เป็นสุ่มแก้วบวกสิบแต่เสียดายที่แลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดออกมาก็ยังดีอ่ะเออ ก็อ่านอกนั้นไม่มีอะไรน่าสนใจเลยคือถ้ารางวัลปลอบใจเนี่ยสองอันเนี้ยถือว่า ค่อนข้างโอเคนะครับอ่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันแล้วกันเนาะ ว่าจะเป็นอย่างไงนะครับสำหรับสามสิบห้าฟองโอเคไป อ่ะเปิดเรื่อยๆเลย อืม อืม สามสิบห้าฟองนี้ได้ unique มาสักชิ้นหนึ่งก็ดีใจแล้วนะ แต่ว่า unique เนี่ยผมเห็นเขาขายกันในกลุ่มเนี่ย สามร้อยห้าร้อยเองอะ่ะ คือ ไม่รู้จะคุ้มหรือเปล่านะครับ สามสิบห้าฟองตีเป็นเงินก็ประมาณพันหนึ่งเลยนะทุกคน คือมันฟองละสามสิบบาท นะครับถือว่าแพงมาก โหดมาก ได้มาสักชิ้นหนึ่งก็ยังดีเนาะ unique เอามาใส่เท่ๆสักชิ้นหนึ่งโอ้โห ออกแต่ เข็มฉีดยานะทุกคน อืมถอดแก้ว อือหือเฮ้ยออกแต่เข็มฉีดยาอย่างเดียวเลยอะ เออดูดิ คือของอย่างอื่นมีเยอะแยะเลยนะเนี่ยสุ่มแก้วเนี่ยมาสักอันหนึ่งก็ได้ไม่มาเลยอะ โอ้โหเดี๋ยวเราลองย้ายเท้าดูแล้วกันนะทุกคน อือหือเอ้ยมันเปิดข้างนอกได้เปล่าวะเดี๋ยวลองไปเปิดข้างนอกดู ลองมาเปิดข้างนอกดูนะไม่แน่ใจว่าเปิดได้หรือเปล่า โอเคเปิดไม่ได้ เปิดกันต่อลุยกันต่อ เหลือยี่สิบฟองเองทุกคน มาครึ่งทางละ ยังโห ได้แต่เข็มฉีดยา ได้มาสามสิบห้าหลอดละ ดูดิ คือมันจะเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย เข็มฉีดยาเนี่ย โอ้ ตาย โอเคฮะ เปิดไปเรื่อยๆเนาะ อื้อหือ ผมหวัง ผมหวังยูนิคสักชิ้นหนึ่งเนี่ย ไม่ได้เลยนะทุกคน ถือว่า โหดเกิน กดไปเรื่อยๆ โอ้โห จะหมดละ อื้อหือ ร้านค้าพรีเมียม เข็มฉีดยา โอ้โห กะจะให้แบบเวลสี่สิบภายในวันแรกที่เปิดเซิร์ฟเลยวะเนี่ย โอ้โห เข็มฉีดยา สิบฟองสุดท้ายแล้วทุกคน อืม เดโค อื้อหือ ถอดแก้ว อือหือ สุดยอด เรทแบบนี้ก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะทุกคน หนึ่งพันบาท ได้แต่เข็มฉีดยานะครับ อืม <coughs> โอเค มาแล้วชิ้นหนึ่ง โอ้ นึกว่าจะไม่ได้อะไรเลยนะ ก็อย่างน้อยได้เป็น มือนะครับ ได้เป็นมือมาชิ้นหนึ่งก็ยังดีอ่ะ เออ โอเค อย่างน้อยเอามาใส่ ใส่เท่เนาะ นี่เป็นมือ อื้อหือ แต่ มันก็ยังเกลืออยู่ดีอ่ะ เออ ต่อให้ได้มายังไงก็เกลือเนาะ โอเค แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะครับ ฟองสุดท้าย อืม โอเค สามสิบห้า ฟองนะครับ ได้ ยูนิคมาชิ้นเดียว นะครับผม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันว่าได้อะไรมาบ้างเนาะ โอเค ก็สำหรับ เอ่อ คลิปนี้ สามสิบห้า ฟอง ได้มาแค่ เนี่ย ถุงมือ นะครับ ได้มาแค่ถุงมือ แล้วก็ โอ้เข็มฉีดยา หกสิบ อัน เข็มฉีดยาละขนาดกลาง สิบสอง ขนาดใหญ่อีก สี่ แล้วก็เนี่ย ตามเนี้ย เนี่ย ประมาณนี้เลย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรละ ก็สรุป หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่ลงทุนเปิดไปเนี่ย เจ๊งยับเลยนะครับ ยับแบบยับมากเนาะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเดี๋ยว อ่า มันจะต้องมี อี พี หน้าแน่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแก้มืออีกสัก อี พี หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่าจะเปิดกี่ฟอง สำหรับคลิปนี้ก็เปิดให้ดูเล่นๆไปก่อน สามห้า ฟองประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครที่ อ่า เปิดได้ของดีไม่ดียังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้ล่างคลิปได้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ